สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกับเนเน่อีกแล้วนะคะ วันนี้มากับช่วงเย็นๆนะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะอ่าลมแรงๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเลยวันนี้นะคะ เราจะพามาชมรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที <coughs> อ่ะ มันดียังไงนะคะ ถึงตีตลาดได้แตกขนาดนี้นะคะ หรือว่าขายดีขนาดนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าเกษตรกรส่วนมากนะคะ เน้น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ คันนี้นะคะขายในราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดาวเพียง สี่หมื่นห้าพัน นะคะ สี่หมื่นห้าพัน รับรถกลับบ้านได้เลยจ้าบ่มีบวกเพิ่มนะคะ ฟรีให้ด้วยนะคะ ฟรีอะไรบ้างนะคะ ฟรีตรวจเช็คนะคะ ฟรี อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ แล้วก็ฟรี เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ชุดใหญ่เก็บสีด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะว่า รถลูกนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ายังไงนะคะ แอล ห้าสิบ นะคะ แอล ห้าสิบ หรือว่า ห้าสิบ แรงม้านะคะ เป็นรถนะคะ สำหรับลงนาหรือว่าทำไร่นะคะ งานไร่และงานนานี่คือตอบโจทย์ลูกค้าดีมากนะคะ น้ำหนักเบาสามารถลงนาได้ด้วยนะคะ อ่าเป็นเครื่องยนต์นะคะสี่สูบนะคะห้าสิบแรงม้านะคะ ระบบเกียร์ synchro shuttle นะคะ หรือว่า อ่าอะไรนะ ไม่ต้องหยุดรถสนิทก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะคะ เป็นแปดเกียร์ด้านหน้านะคะแปดเกียร์ถอยหลังนะคะ ผ่อนยังไงนะคะ ผ่อนได้ทั้งรายปีแล้วก็รายเดือนนะคะ ผ่อนได้ทั้งรายปีแล้วก็รายเดือนนะคะ รายปีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ รายปีนะคะ อันนี้คือรวมงวดย่อยแล้วนะคะ ลูกค้า รายเดือนนะคะอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองอ่า ตอบให้ชัดๆนะคะว่า อ่าค่างวดเท่าไหร่นะคะ รายปีรายเดือนเท่าไหร่นะคะ น้องบอกไปหมดแล้วนะคะ ลูกค้าในราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เก็บรายละเอียดให้ฟรีนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆนะคะ เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ เพราะว่ารถร้านเรามีการขายแบบตามสภาพ แล้วก็ขายแบบเก็บสภาพให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้แบบตามสภาพนะคะ วันนี้เราลดราคาให้ทันทีนะคะ สองหมื่น บาทนะคะ จัดไปเลยนะคะที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ อ่า น้ำหนักเบานะคะ สามารถลงนาได้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งเกษตรกรชาวไร่แล้วก็ชาวนานะคะ ลูกค้า มองหา แอล ห้าสิบ นะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ลูกค้า อ่ารถคันนี้นะคะ จดทะเบียนใช้งานลืมบอกปีไปเนาะจดทะเบียนใช้งานปีห้าเอ้ยหกสองนะคะ ลูกค้าหกสองนะ อ่าจดทะเบียนใช้งานปี หกสอง นะคะ ย้ำงวดอีกทีนะคะ งวดรายปีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็งวดรายเดือนนะคะ อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ เลือกจ่ายเป็นรายปีแล้วก็รายเดือนด้วยนะคะ สามารถเลือกจ่ายได้ทั้งสองอย่างนะคะ บรรยากาศฝนก็จะตกแล้วนะคะ วันนี้เราก็พามาชม แอล ห้าสิบ นะคะ แล้วก็บอกรายละเอียดการงวดการจ่ายงวดนะคะ หรือว่าการใช้งานยังไงนะคะ อ่าถ้า ลูกค้าสนใจสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ มีแอดมินคอยรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะไอจบการนำเสนอรถเพียงเท่านี้นะคะ